ตลาดหุ้นเปิดปีโดยเผชิญกับความผันผวนอยู่บ้างนะครับ โดยในช่วงที่ผ่านมาสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่เพิ่มขึ้นเกินคาด ส่งผลให้ตลาดมองว่าจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดมีการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงนานกว่าที่คาดไว้ครับ โดยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรล่าสุดเพิ่มขึ้น 216,000 ตำแหน่งในเดือนธันวาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 170,000 ตำแหน่ง และเพิ่มขึ้นจากระดับ 173,000 ตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ จากการสำรวจการจ้างงานในครัวเรือนว่ามีงานทำหรือไม่ กลับปรากฏว่าเป็นการหดตัวกว่า 683,000 ตำแหน่ง ต่ำสุดนับตั้งแต่เมษายน 2020 ซึ่งเป็นการสะท้อนว่าคนเริ่มมีงานทำน้อยลงครับ สำหรับในส่วนของค่าจ้างรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยของแรงงาน เป็นอีกแรงหนุนให้ตลาดมองว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยนานขึ้นครับ จากตัวเลขที่เพิ่มขึ้น 4.1% ในเดือนธันวาคมเมื่อเทียบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 3.9% เมื่อเทียบรายเดือนครับ ส่วนค่าจ้างรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยของแรงงานเพิ่มขึ้น 0.4% สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 0.3% ซึ่งถึงแม้ว่ารายได้ต่อชั่วโมงแม้จะเพิ่มขึ้น แต่ชั่วโมงการทำงานที่น้อยลง ส่งผลให้ภาพรวมรายได้ยังถือว่าเป็นการปรับขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่กระนั้นเองล่าสุด Fed Watch 2 ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักน้อยลงที่ราวๆ 60% ที่ Fed จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 5-5.25% ในการประชุมวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2024 หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้น้ำหนักมากกว่า 70% ครับ สำหรับในส่วนของบ้านเรายังคงเผชิญกับตัวเลขเงินเฟ้อที่ปรับลงต่อเนื่องนะครับ โดยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อทั่วไปประจำเดือนธันวาคม 2023 มีการปรับลดลง 0.46% month on month และลดลง 0.83% year on year ซึ่งต่ำกว่าที่คาดว่าจะลดลงเพียง 0.3% year on year ส่งผลให้ตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปปรับตัวเข้าสู่แดนลบเป็นเวลา 3 เดือนติดต่อกัน และล่าสุดครับ แตะระดับต่ำสุดในรอบ 34 เดือนไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งปัจจัยฉุดตัวเลขเงินเฟ้อมาจากกลุ่มขนส่งและโทรคมนาคม กลุ่มอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ และกลุ่มที่อยู่อาศัยและเครื่องตกแต่งบ้านครับ ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังคงอยู่ในระดับต่ำใกล้ศูนย์ โดยอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานไม่รวมพลังงานและอาหารสดเพิ่มขึ้น 0.06% month on month และ 0.58% year on year ในเดือนธันวาคม เทียบกับ 0.58% year on year ในเดือนพฤศจิกายน และ 0.59% year on year จากที่ตลาดคาดครับ ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าแรงกดดันจากเงินเฟ้อหากไม่รวมผลกระทบจากมาตรการบรรเทาค่าครองชีพของรัฐบาลก็อยู่ในระดับต่ำมากครับ ทาง K Securities มองว่าเงินเฟ้อจะยังอ่อนแอต่อเนื่องโดยมองไปข้างหน้าครับ อัตราเงินเฟ้อไทยมีแนวโน้มว่าจะทรงตัวอยู่ในระดับต่ำและต่ำกว่าระดับนโยบายของธปท.ในระยะ 3-6 เดือนข้างหน้า ซึ่งสาเหตุหลักมาจาก 1. มาตรการสนับสนุนค่าไฟของรัฐบาล 2. ราคาน้ำมันที่ลดลง 3. ผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโญที่น้อยลง และ 4. แคมเปญการตลาดจากผู้ประกอบการเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากโครงการ Easy e-Receipt ซึ่งภาพรวมส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อของไทยค่อนข้างต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับอัตราเงินเฟ้อของประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทาง KS คาดว่าธปท.ไม่น่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเร็วๆนี้ เนื่องจากธปท.อาจมองเงินเฟ้อที่ต่ำเป็นส่วนจากมาตรการสนับสนุนของภาครัฐที่เข้ามาบิดเบือน ซึ่งอาจทำให้ธปท.จะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 2.5% อย่างน้อยจนถึงปลายปีนี้ครับ สุดท้ายกับ 3 บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเราเช่นเคยนะครับ ในสัปดาห์นี้ ข้อแรกแนะนำกองทุน TUS Bond ที่เน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลและหุ้นกู้เอกชน ระดับ Investment Grade ของสหรัฐ ซึ่งมีอายุคงเหลือของตราสารค่อนข้างยาวทำให้ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยปัจจุบันที่อยู่ในระดับสูง และมีโอกาสที่จะปรับลงในปีนี้ครับ ข้อ 2 แนะนำลงทุนหุ้นไทยขนาดกลางและเล็ก ภายใต้ธีม Laggard หลังตลาดหุ้นไทย Underperform ตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว ผ่านกองทุน ASP SME ที่มีการบริหารเชิงรุก เน้นลงทุนในหุ้นที่มีผลดำเนินงานโดดเด่น ข้อสุดท้ายครับ แนะนำ Buy on Dip ในหุ้น Emerging Markets โดยเฉพาะอินเดียผ่านกองทุน K India ตามแนวโน้มเศรษฐกิจที่เติบโตโดดเด่น โดยจะมีแรงหนุนเพิ่มเติมจากเทรนด์ดอลลาร์ที่จะอ่อนค่า และการเลือกตั้งของอินเดียที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking